สวัสดีค่ะ อยู่กับแวนนุกกี้นะคะ ช่อง adisornfamily ค่ะสำหรับเช้านี้นะคะสองแอดนะคะก็มาประจำการนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 3 แล้วนะคะ ที่พวกเราอยู่ที่ตัวจังหวัดมุกดาหารนะคะ ที่เก่าเวลาเดิมนะคะ location ก็คือที่ศาลนั่นเองนะคะอ่ะในเช้านี้นะคะ บรรยากาศเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ให้ดูจากบนท้องฟ้านะคะ เหมือนฝนจะตกอีกแล้วนะคะ วันนี้ ฝนจะตกหรือไม่นะคะ ลมพัดแรงมากเลยนะคะ ตอนนี้สวัสดีทุกท่านนะคะ Good Morning แล้วก็อรุณสวัสดิ์ในเช้านี้นะคะ ทีมงานมาช้าแต่ก็มานะคะเรามาดูบรรยากาศในช่วงเช้านะคะว่ามีพี่ๆท่านไหนนะคะ มาก่อนนะคะที่แน่ๆคือเจ้าเก่าเจ้าเดิมเนาะพี่เสือนะคะ พี่เสือ แต่ว่าวันนี้นี่คือที่มาเช้าที่นุกดูในไลฟ์สดนะคะ ก็จะเป็นพี่เสือพี่มานาพี่อนุวัฒน์นะคะ ที่มาในช่วงเช้าๆแล้วก็หลายๆท่านทยอยกันตามมาเรื่อยๆนะคะ สวัสดีพี่มานานะคะอุ้ย
ว้าว
อุ้ยอะไรเนี่ย
โอ้ยอะไรเมื่อกี้วิ่งเข้าไปในรูหรือเปล่า
เดี๋ยว พี่มันไม่ใช่คอนเทนต์ใช่ไหม
ฮะ ตกใจหมดเลย
พี่ตกใจจริงหรือว่าเอาจริงพี่ตกใจจริงหรือว่ายังไง
เอ้ามาพอดีดิเพิ่งเห็นโอ้ยพี่ก็เห็นอะไรพี่ก็ไปตรงนู้นอ่ะ
ไม่พี่ตกใจจริงๆใช่ไหม
ฮะ
นุ
อะไรไม่รู้อุ้ย
เดี๋ยว
อุ้ยเอาลืมของไปไว้ก่อน
นุกงงกับพี่มานามากเลยนะคะแม่สวัสดีค่ะเพิ่งมาถึงเหรอคะ
จ้าเพิ่งจอดรถ
เพิ่งจอดรถนะคะแม่ต๋อมก็เพิ่งมาถึงนะคะ
อันไหนนี่บอกอันนี้แหละตอนที่อันแม่ออฟขายไง FC เพิ่นซื้อให้
แม่พีสวัสดีค่ะ
ค่ะ
สปามสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณยายสมร
แต่ตอนนู้นเด้ตอนที่เราขายนะ
นะคะ เรามาทักทายกัน
ไว้ก่อนโอ้เดี๋ยวไม่เป็นไรให้
ป้าคำสายสวัสดีค่ะคุณมิยุกิสวัสดีค่ะ
ร้านข้าวโพดกันค่ะพี่
ก่อนเลยค่ะก่อนเลยยังไม่ทานเดี๋ยวค่อยให้พี่อดิศรนะเพื่อนชอบกินข้าวโพด
โอ้ค่ะงั้นเดี๋ยวค่ะ
เดี๋ยวเพื่อนก็มาค่ะคุณมิยุกิก็มาถึงแต่เช้าแล้วนะคะเจ้าเก่าเจ้าเดิม <laughs> สวัสดีค่ะพี่ตุ้มตามนะคะ มาอีกแล้วนะคะ ช่องอีกช่องหนึ่งนะคะ มีใครบ้างนะคะ ก็จะมีพ่อพงนะคะพ่อพงก็เพิ่งมาถึงนะคะ ในเช้านี้เนาะตอนนี้ก็ 8:30 แล้วนะคะ 8:30 แล้ว เดี๋ยวสักหน่อยลุงก็จะมานะคะนี่ 8:30 4ตอนนี้คือประมาณ 8:45 นะคะ ซึ่งก็เป็นเวลาที่ลุงพลและทีมทนายนะคะกำลังจะใกล้เดินทางมาถึงที่หน้าศาลจังหวัดมุกดาหารนะคะ เดินไปเดินมาเสียงก็จะ กล้องก็จะสั่นๆนะคะ เดี๋ยวถอดแมสก่อน หายใจไม่ออก สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ อยู่กับแอนนุกี้นะคะ สวัสดีในเช้านี้นะคะ เมื่อคืนนี้ฝนก็น่าจะตกนะคะ ดูจาก ถนนนะคะ ฝนใช่เมื่อคืนนี้ฝนตกนะคะ มาอีกหนึ่งช่องนะคะ นั่นก็คือช่องกัปตันดัมซิ่งนะคะ วันนี้จะสังเกตเห็นได้ว่าร้านน้ำมาแต่เช้ามากนะคะ มาเป็นร้านแรกเลยนะคะ ตามมาด้วยร้านที่สองนะคะ ใช่ ร้านส้มตำของเราหรือเปล่า ร้านส้ม
จะเรียกจากข้าวโพดเป็นข้าวต้มกันเลย
ร้านส้มตำมาแล้วใช่ไหมคะ
มาแล้วค่ะ
โอ้โห มาแล้วโอเค วันนี้คือมาไวนะคะ มาไวเมื่อวานนี้นี่คือนุกกับพี่อดิศรคือเมื่อวานนี้สองแอดมาเช้ากว่าวันนี้นะคะ เมื่อวานนี้แต่ว่าวันนี้คือ มาสายนิดนึงนะคะ
จะไม่ต้องไปกลับไกลเนาะ
ใช่ค่ะ <laughs> ทานข้าวเช้าหรือยังคะ
ยังค่ะเดี๋ยวจะนี่แหละเข้าไปยังเหลือตรงนี้ อ๋อยังเนาะ คุณมิยุกิเดี๋ยวไปกินข้าวด้วยกัน เดี๋ยวให้ย่าอาชีพมาก่อน
เราไปกินข้าวด้วยกัน จะพาไปจ้ำเจียว
วันนี้จะไม่มีแจวหัวโปกไหม
เจียวหน่อไม้ ว่าอยู่จะมีเจียว
มีแต่หน่อไม้บ่ไม่มีแจวบอก
บ่ไม่มีเจียวไม่มีพริก
อ้าวแจวอยู่ที่รถไม่ออกคุณแล้ว โอ้แจวบอง
หรือว่าเจียวยังไม่มี
อ่ะต่อนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ
เดี๋ยวรอย่าเราไอ้บัตรก่อนนะคะ
คือ2วันแรกเนี่ยสองแอดก็มาเช้านะคะ มาเช้าก็มาในช่วง ประมาณ8โมงเช้านะคะ แต่วันนี้ก็มาสายนิดนึงนะคะ เพราะว่า
เสือเรา
กว่าจะเก็บข้าวของนะคะ เพราะว่าเราต้องเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมนะคะ กะว่าจะมาทานข้าวที่นี่นะคะ เพราะว่า2วันแรกเราทาน ที่ ร้านนะคะ ที่อยู่ด้านข้าง ที่อยู่ด้านหลังศาลนะคะ ก็ทานเป็นก๋วยจั๊บ ทานข้าวเปียกเส้นนะคะข้าวเปียกเส้น2วันแล้วนะคะ วันนี้คือ น่าจะกินเป็นส้มตำแล้วก็เมนูปิ้งย่างนะคะ ในช่วงเช้านี้ พี่ชิดนะคะ มาอีกแล้วหนึ่งช่องนะคะ พี่ชิด
อันนี้ให้ชิมว่าถ้า
เจ้าเก่าเจ้าเดิม
ไม่ใช่แบบนั้นหมายถึงว่ามันหวานหวานออกรสชาติ
พี่อดิศรนะคะ ตอนนี้พี่อดิศรก็ขึ้นไลฟ์สดนะคะ งับ
เลี้ยงข้าวหมกไก่
FC เอามาให้แต่เช้าเลยลูก
อันนี้ข้าวหมกไก่เปล่า
ข้าวหน้ากุ้งหน้าปลาหน้าอะไรก็หน้า
มันคืออะไร
นู่นมีเยอะเลยนะ เอาไปแบ่งกันกินได้
ผู้ใดข้าวเหลือง
ข้าวเหลือง มันคืออะไรอ่ะ มันคือ
แม่ก็เพิ่งเคยกินครั้งแรกเหมือนกัน แกบอกว่าข้าวหน้ากุ้งหน้าปลาหน้าอะไรไม่รู้
สวัสดีพ่อพงษ์ค่ะ สวัสดีกัปตันนะคะ
โอ้โหนุกกี้หายไปนานเลยเนาะ
ตอนนี้กำลังทยอยมานะคะ ยูทูบของเรา
สับสับสับ
สวัสดีครับ morning
เกิดอะไรขึ้นนะคะ
โอ้วันนี้ป้าสมรเกมไม่มาเพราะ
เกิดอะไรขึ้นเมื่อชายเสื้อแดงกับชายเสื้อเหลืองมาด้วยกันนะคะ คือยังไงคะ สวัสดีค่ะ เกิดอะไรขึ้นเมื่อมีชายเสื้อแดงกับชายเสื้อเหลืองมาบุกถึงหน้าศาลนะคะ วันนี้ คือไม่คุ้นหน้าค่าตาเลยนะคะ เป็นชายแปลกหน้าสองคนนะคะ
เอาเห็นแล้วก็ได้เอา
เต็มกล้องกับตันนะระวังรถ
พี่เอ
เลือดเขียวครับ
พี่เอ มาทั้งแดงทั้งเหลือง
อ๋อ
มาทั้งแดงทั้งเหลือง
เหลืองเขียว
ใช่
ขาดอีกสีหนึ่ง สวัสดีครับผม
ป๋าพักที่ไหนครับ
จะมีสีเขียวสักตัวไหมฮะ สีส้ม
พี่ทีม
อยากมาหนูอยาก
แม่สวัสดีค่ะ เจออีกท่านหนึ่งนะคะ แม่บ้านบ่าวหอมนะคะทำไมวันนี้ตะมุตะมิจังเลยนะคะ ธีมวันนี้นี่คือโอ้โหแม่ไม่ได้เจอกันนานนี่คือ
สดใสใช่ไหม
สดใสขึ้นเยอะค่ะ
แม่บ้านพิเศษ
พิเศษมากนะคะเตาะเอ้อนะคะ เตาะเอ้อ14อีกครั้ง
ยืมสีลูกสาวมาใช้
โอ้นะคะ
ทุกคนนะคะก็อยู่ที่รวม
ก็สุดท้ายท้ายสุดนะคะ ฝาก TP Skin นะคะ TP Coffee นะคะ 0927947526 นะคะ add ไลน์ TP Skin Official นะคะ อย่าลืมสั่งในช่อง adisornfamily และพี่ๆยูทูบเบอร์ที่ท่านรักได้เลยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เช้านี้ก็อยู่กับบรรยากาศ พี่น้องยูทูบเบอร์ที่มาให้กำลังใจลุงพลป้าแตนและทีมทนายและเด็กๆในวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ